โอ้ แม่ครู ทำอะไรเอ่ย นี่หยังนี่
ตากผักกาดเจ้าลุง
ตากผักกาด
เจ้า
เอาตากแดดกะ
เจ้า เนี่ยเอาใส่แต๊ะนี่แล้วก็จะเอาไปตากแดด
อ๋อ มันหนาวกะครับ หรือเอาไปตากนี่ <laughs> ผักกาดหนาวกะ
มันหนาวตวย แต่ตี้แน่ๆ คือแม่ครูจะเอาไปทำเป๋นผักกาดดอง ผักกาดส้ม
อ๋อ เป๋นผักกาดส้ม โห เป๋นผักกาดส้มนี่คือเปิ้นต้องเอาผักกาดดอง อันมาตากก่อนกะ
เอาตากก่อนเจ้า อ๋อ เอาตากเหีย นี่ ตากสักแดดอะลุง
เปิ้นมีสูตรวิธีแป๋งของเปิ้นเนาะ
เจ้า บ่ใจ้ตากหื้อมันแห้งอี้นะ
ครับ
เจ้า เอามาตาก อันนี้เฮาเอาใส่แต๊ะอย่างอี้ แล้วก็เอาไปไว้ตี้มันแดดๆ
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
จะอุ้มมาไว้ตี้มันแดดๆ หื้อลุง
ครับ
ตางนี้มันแดด วางนี่บ่ลุงบ่
ครับ
วางนี่
<laughs> จ่งลงน้ำก็ได้ลูก
นี่ตากแดดนี่
อ๋อ อ๋อ แดดมันจะมีละ
อ๋อ มีก้า ก็เดี๋ยวก็แม่ครูก็ย้ายไปตี้มันแดดๆ แหม นี่ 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 นี่เฮาตากแดดแล้ว ได้แดดนึ่ง เฮาก็เอาไปล้างแหมกำลุง
ครับ
เอาไปล้าง ล้างเสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาซอย ซอย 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 แล้วเฮาก็จะเอานวดหื้อหน่อย จะเอาไปใส่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวเฮานี่นะ
ครับ
ล้าง ล้าง เอาน้ำยางมันออกหื้อหมด แล้วเฮาก็เอามาผสมกับอันผักกาด ใส่เกลือหื้อนิดหน่อย สักคืนสองคืนก็ได้กิ๋นละ
อ๋อ บ่ได้ดองเป๋นเดือนกะ
เออ อันนี้เฮาดองกิ๋นด่วน
อ๋อ
เนี่ย ลุงฮู้จักก่อผักกาดนี่
ครับ เออ ไปฮู้ ผักกาด ฮู้จักว่าเป๋นผักกาด <laughs> แต่บ่ฮู้ว่ามันเป๋นพันธุ์หยังนะกะเนาะ
ก็เนี่ย แม่ครูก็ว่ามันเป๋นพันธุ์อะหยัง
อันนี้มันจะผักกาดจ้อนกะ
บ่ใจ้ อ๋อ แม่ครูก็ฮู้จักกับผักกาดจ้อน ผักกาดอันกวางตุ้ง ผักกาดเขียว
ครับ
ฮู้จักแต่อันเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าผักกาดดอย
แม่น แม่น บ้านนี่ก็ฮ้องผักกาดเมือง ผักกาดดอย
เออ ผักกาดเมือง ผักกาดดอย แต่บ่ฮู้ว่าบ้านเอฟซี เปิ้นฮ้องว่าผักกาดอะหยังเจ้า
อันนี้เวลาแก๋งมันจะขมๆ หื้อหน้อยแม่นก่อ
แม่น
อ๋อ ครับ
ตำบ่าแควนแก่นผักป้อม
เหมาะ
พอใส่หอมขาวข้าวพุก
ครับ
เนี่ย โอ้โห หอม
ผักกาดเมือง
นี่นะ เนี่ยเนาะ ผักกาดอันเมืองนี่นะ เฮาแก๋งใส่จิ๊นไก่
ครับ
ปอยหลวง ปอยน้อย เวลาเฮาไปซอย ปะโต้ เปิ้นแก๋งมา
บ่ฮู้ว่าบ้านเอฟซีฮ้องว่าผักกาดหยังกั๋นเนาะ
เจ้า แม่นละ นี่นะ ทิพวรรณ จันทร์สวยเอาตาก ตากเสร็จแล้วก็จะเอาไปดอง ครับ ซอยๆ บางคนก็บ่ต้องนั้น ล้างแล้วเปิ้นก็เอาดอง ใส่เครื่องครัวดองหื้อหน้อย แล้วก็คืนสองคืน แล้วก็เอามาซอย
ครับ
เอามาซอยก็ได้ เนี่ย เอามาซอยก็ได้ เฮาซอยหื้อก่อน เฮาไปดองก็ได้
ครับ
ตากไว้นี่ก่อน
ครับ โอ้ เข้าท่าเนอะ
อันนี้ก็เอาออกได้
ดองกิ๋น
แม่ครูจะได้หมดเนี่ย
ดองกิ๋นเองนะครับ โอ้ อันนี้มีสบู่หรือไง
ค่ะ อันนี้แม่ครูจะเอา
สบู่วีฮาร่า สบู่มหาดผสมน้ำนมข้าว กลิ่นหอม แม่น ฟองนักเนี่ยเนาะ
แม่น นี่แม่ครู
ใจ๊เป๋นประจ๋ำ อันนี้เอาอย่าง เอาไม้ใหญ่นี่ครับ
อ๋อ จะเอาไปส่งเปิ้น เดี๋ยวจะเอาไปแพ็ค
อ๋อ เปิ้นสั่งกา
จะเปิ้นสั่ง
ครับ
สบู่มหาดผสมน้ำนมข้าววีฮาร่า
กลิ่นหอมฟองนัก ก้อนละ 39 บาท
เจ้า ใจ๊เป๋นประจ๋ำ
ครับ
ครอบครัวใจ๊เป๋นประจ๋ำ ทิพวรรณ จันทร์สวย ตึงลูกตึงเต้า ใจ๊กั๋นหมดนะ ครับ เจ้าเนาะ
ท่านใดสนใจ๋สั่งมาได้เนาะ
ราคาบ่แปง
ครับ
สั่งตี้ทิพวรรณ จันทร์สวยก็ได้
นะครับ ตักเข้ามา
ฮู้จักกั๋นนะ เนาะ เจ้าเนาะ
เบอร์โทรถึงมีหน้าเฟซ หน้าเพจ เบอร์โทรมี โทรมาได้
เจ้า ก้อนละ 39 บาท จะเอาเป๋นโหล จะเอาเป๋นลัง จะเอาเป๋นก้อน เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจัดส่งหื้อนะ ครับ เจ้าเนาะ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ไป ครับ เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะไปแพ็ค
สบู่วีฮาร่า สบู่มหาดผสมน้ำนมข้าว กลิ่นหอมฟองเยอะเอียเนาะ
ฝากไว้ตวยเน่อ ใผใค่ได้นะเจ้า ทักหาทิพวรรณ จันทร์สวย หรือว่าลุงขี้เมาก็ได้เจ้า
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า